แหม่ ห่างหายกันไปนานนะไม่รู้ฝีมือตกหรือยังเนี่ยไว้ข้าวนะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะวันนี้นะครับเจอกับเกม Brawlhalla กันอีกเช่นเคยนะส่วนวันนี้ผมก็จะมาเล่น main ของผมนะ จะได้ดูกันว่า หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฝีมือตกบ้างไหมเดี๋ยวรอคุณนิดนึงอะ ไม่รู้ว่าแบบ เดี๋ยวนี้ยังสู้ใครได้อยู่ไหมฮะ บางทีเล่นแพลตินัมยังแพ้เลย พูดถึงแพลตินัมก็เจอเลยนะผมไม่รู้ว่าเสียงคีย์บอร์ดมันเข้าไหมนะ ถ้าเข้าขออภัยด้วยนะ ครับเจอิมุกิ ไม่เอาไม่เล่นปืน อุ้ยรีดได้ อันนี้ตาแรกนะฮะ อะไรของพี่แกวะนะโอ้โห เบสิก อุ้ย นี่แน่ พันนิดซะเลย นี่ได้อยู่ อ้าว อ้าว <laughs> อะไรของพี่แกวะนะ พอดีผมแบบมีฮาคิราชันไง อุ้ย หลบไม่ได้อะ เรียบร้อย โอ้โหสามตะตอกเป็นง่ายหายไปหลายเดือนฝีมือไม่ได้ตกเลย ครับจีจี มันอาจจะเล่นเงียบๆนิดนึงอะพอดีแบบ แต่ว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อากาศชื้น เพราะงั้นก็ ฟัง ASMR คีย์บอร์ดไปถ้าได้ยินนะโมเด็กฮะโมเด็กไดมอนด์สู้ได้ไหมเนี่ย โอ้ด่านสมอลรอเฮเว่น ด่านนี้ฮิตมากเลยนะประเทศไทยเมื่อก่อน อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ โอ้โดนลิส มีกาเพรามาเลยไม่เคยเจอเลย ลบพันดิบไม่ได้ โอ้โดนคดิต <laughs> นึกว่ากะเพราโดนไงแม่ มีดอสด้วยเก๋าไง ดาวซิกไปเกิดโดนแต่ โอพิษ กะเพรา โอ้ยไม่โดนได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรเนี่ย มา หนีไปชั้นไม่ต่อนะมันไม่มีดอสแล้วเนี่ย พานิต้า สเตทคอนโทรลดียังวะ มีดาวติก ได้อยู่ ไม่ได้ละ เอ้ยยังเอื้อ พยา เกือบอะไรล่ะแพ้ยับเลยเมื่อกี้ โอ้เจอลูเชียนนะ ลูเชียน แล้วเขามันได้อาวุธก่อนนะ นี่เป็นไงอย่างไงอย่างตึงอย่างตึง แต่มันเล่นแปลกๆว่ะ กาพาว โอเค เรียบร้อย ครับสต็อก2ของพี่แก รีบไม่ได้ โอ้โหไม่โดน จะกะเพราใส่หัวมั้ง เอาซิกเปล่าเอาซิกไหม ไม่ใช่ดาวซิกจะเป็นไซซิกแค่ นะ อุ้ยคิดชนกัน นี่แน่นี่แน่ นี่คิดสแปมอย่างเดียวเลยอะ ยิง นี่นะ อีกสักรอบ โดนเนี่ย มา เอาไม่ต่อ อุ้ย ท่าทวงโบย เป็นการเล่นที่ประหลาดมาก ขึ้นมาโดนซิกอีก นี่ อีกสักรอบ ตายเลย
Player one wins.